สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากโรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิแผนกประถมศึกษาปีที่หกค่ะ เราจะมารีวิวตึกห้องสมุด อันนี้คือสถาบันวิจัยและพัฒนาค่ะ ในขึ้นร้อยขั้นค่ะ นี่ตอนนี้ชั้นสองสองอยู่ที่ห้องเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะเดี๋ยว
ก็จะเป็นห้องสมุดของอะไรนะ ใครที่นำอาหารเข้ามากินก็สามารถมากินในห้องนี้ได้ก่อนที่จะไปศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ที่นี่มี iPad ให้ได้ศึกษาด้วยตัวเองค่ะ
iPad สามารถเปิดใช้งานได้นะคะ อะไรประมาณนี้พี่เขาถ่ายรูปไปด้วย ที่นี่มีคอมพิวเตอร์เพื่อไว้ให้เรียนรู้ด้วยตัวเองค่ะ ที่นี่มีสมุดและนิทานเพื่อไว้ให้เรียนรู้กับตัวเองและที่นั่งอันสุดแสนสบายแค่
ใครอยากอ่านนิยายมุมนี้นะครับ
นี่คือห้องเรียนรู้ด้วยตนเอง เบาะนุ่มสบายนั่งไม่เจ็บ
นักศึกษาเข้ามาใช้งานจริงด้วย
บ้านเขียวนั่งสบาย
เข้ามาสบายหน่อย
ชั้นสามห้องสมุด มีสมุดหลากหลายประเภท
ที่นี่มีหนังสือให้อ่านแต่ต้องเบาๆนิดนึงนะคะ
กว้างอ่านหนังสือสบาย ชั้นสี่มีโรงหนัง